สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถสปอร์ตคาร์ในยุค เก้าสิบ รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ มันล้ำสมัยมากๆในยุคนั้น จนถึงณปัจจุบันก็ยังดูดีอยู่ครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักลุงเลยเรียกว่าคูเป้ที่ถูกลืม
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
Nissan NX Coupe หนึ่งจุดหก Type B รถคันนี้เป็นรถในก๊วนลุงนะครับ สมบัติผัดกันชม ใครสนใจดูรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์ NX Coupe หรือในต่างประเทศจะรู้จักกันในชื่อ หนึ่งร้อย เอ็น เอ็กซ์ เป็นรถในกลุ่มสปอร์ตคาร์หรือว่า S Segment ของทางค่ายนิสสัน ซึ่งในยุคนั้นนะครับ มันได้รับการยอมรับในเรื่องของการออกแบบทั้งภายนอกและภายในว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก ความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน ถ้าเทียบกับรถสปอร์ตในยุคเดียวกันก็คือไฟหน้าครับ ยุคนั้นไฟหน้ารถส่วนใหญ่จะเป็น pop-up หรือไม่ก็เป็นไฟสี่เหลี่ยม แต่ NX Coupe เป็นไฟรีแล้วก็เป็นรูปขีดครับ ซึ่งรถรุ่นนี้เป็นส่วนผสมระหว่าง Nissan Sentra กับ Nissan Pulsar เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มีอยู่แค่หนึ่งรุ่นครับ ใช้รหัส บี หนึ่งสาม ในญี่ปุ่นจะถูกเรียกว่า Sunny NX Coupe ในบ้านเราเริ่มเข้ามาขายในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ด้วยรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันว้าวมาก แต่พอเปิดราคามาแล้วที่ หกแสน บาทหลายคนหนีครับ เพราะมีความรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับ Nissan Sentra ราคาแตกต่างกันนิดเดียว แต่ดูไม่คุ้มค่าเพราะว่าเป็นรถแบบ สอง ประตูครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งในยุคนั้นที่ลุงจำได้ก็คือคู่มือเขาจะมีมาให้ สอง แบบครับ เป็นแบบหนังสือและเป็นเทปคาสเซ็ตสำหรับรถรุ่นนี้มีทั้งคนรักแรงแล้วก็เกลียดแรงครับ เพราะตอนเปิดตัว หกแสน บาท พอทำตลาดมาได้เวลาหนึ่งเนี่ยมันขายไม่ดีครับ ฉะนั้นเขาเลยหั่นราคาอีก หนึ่งแสนสามหมื่น บาท เพื่อทำให้มันขายง่ายขึ้น คนที่ซื้อไปตอนแรกก็เลยติดดอยทำให้เกลียดแรงมาจนถึงณปัจจุบันครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Nissan NX Coupe หนึ่งจุดหก Type B รหัส บี หนึ่งสาม โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สิ้นสุดในปี หนึ่งเก้า เก้าหก คันนี้จดทะเบียนในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม โดยรถรุ่นนี้จะมีอยู่ สาม รุ่นย่อย เราเรียกว่า Type A Type B แล้วก็ Type C ตัว Type A จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สังเกตง่ายๆ อย่างหนึ่งก็คือกระจกจะเป็นแบบมือหมุนครับ ตัว Type B จะเป็นตัวที่เห็นในบ้านเราได้เยอะที่สุด ก็คือจะเป็นตัวที่จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดครับ และตัวเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่สำหรับตัว Type C จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เอส อาร์ ยี่สิบ ดี อี นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นชุดแต่งนะครับ ก็คือจะมีลิ้นด้านหน้าสเกิร์ตข้าง แล้วก็มีตูดเป็ดมาให้ ในส่วนของหลังคาที่เป็นแบบ T-bar หรือหลายคนเห็นว่ามันเป็นหลังคากระจก ตรงนี้จะเป็น option เสริมครับ จะมีเฉพาะในตัว Type B กับ Type C เท่านั้น ยุคนั้นคุณซื้อคุณสามารถติ๊กเลือกได้ น้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นจากตัวรถเดิมอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงค่อนข้างหนักครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางขวาง ขับสอง ขับหน้า ขับวาล์วดิโซ่ ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร รหัส จี เอ หนึ่ง หก ดี อี สี่ สูบเรียง double overhead camshaft หก วาล์ว หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด เพลทและเลเบลที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่อง สอง จุดครับ หนึ่ง สอง บนฝากระโปรง สอง จุด หนึ่ง และ สอง ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย สิบจุดเจ็ด วินาที top speed หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว สี่จุดเจ็ด เมตรครับ ช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อ MacPherson Strut ระบบเบรกหน้าเป็นดิส หลังเป็น drum เอ บี เอส ยังไม่มีครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า สิบสี่ ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานกำหนดให้ใส่ หนึ่งเจ็ดห้า จนถึง หนึ่งแปดห้า ครับ ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ เก้าร้อยห้าสิบ กิโล ไม่ถึง หนึ่ง ตันครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดหกแปด ยาว สี่จุด หนึ่งสาม สูง หนึ่งจุดสามหนึ่ง เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดสี่สาม เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม อาการประจำรุ่นอย่างหนึ่งก็คือหลังคาผุหรือว่าปูดนะครับ ใครนึกไม่ออกให้นึกถึง Mitsubishi e-Car ครับ เป็นแบบเดียวกัน ฝาท้ายเป็นแบบ liftback เวลาเปิดสุดมีความสูงประมาณหนึ่งเมตรเก้าสิบห้า เซนครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style coupe แพลตฟอร์มนิสสัน B Platform ครับ ถังน้ำมันมีขนาด ห้าสิบ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน เก้าสิบห้า ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ สาม ดอก กระจกทุกบานผลิตในไทยนะครับ จะมีโลโก้มาตรฐานมอกทำทั้งที่ ที เอส จี และอาซาฮีครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุ soft touch ผ้าหรือว่าสักหลาดด้านล่างจะเป็นพลาสติกขึ้นรูป ล็อกกระจก สวิตช์กระจกอัตโนมัติ สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสองบาน ช่องเก็บของลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ ในรุ่น Type A ตำแหน่งมือหมุนกระจกจะอยู่ตรงนี้ครับ เลเบลที่เสา B ครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ หก ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะด้านหน้า ยกเบาะด้านหลัง ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้ครับ ที่เปิดฝาท้ายดึงขึ้น เปิดฝาถังน้ำมันกดลงครับ ที่พักเท้าเป็นแป้นพลาสติกครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ช่องแอร์ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา กุญแจจะเหมือนกับ Nissan เอ็น วี นะครับ เวลาที่เราบิดกุญแจไปแล้วเราดับเครื่องจะถอดกุญแจเลยไม่ได้ ต้องกดปุ่มนี้ก่อนถึงจะดึงกุญแจออกได้ครับ พวงมาลัยของเดิมจะเป็น สาม ก้าน เหล็กหุ้มด้วยยูริเทน วงกำลังดี แต่ขนาดจะเล็กกว่ามือลุงไปนิดนึง แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ อาการประจำรุ่นก็คือพวงมาลัยร่อน เวลาที่ผ่านการใช้งานไปนานๆ หลายคนจึงเลือกเปลี่ยนพวงมาลัย ปรับได้สองทิศทางขึ้นกับลงครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้สามระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา เรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งว้าวมากในยุคนั้น แบ่งออกเป็นสามหน้าจอหลัก น้ำมันตรงกลางเป็นวัดรอบและความเร็ว ขวามือเป็นอุณหภูมิน้ำครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลางในยุคนั้นนิสสันทำได้ดีครับ ออกแบบได้สวยงาม เหมือนกับ บี สิบสาม เป๊ะๆ แต่เรือนไมล์เป็นดิจิตอลเท่านั้นครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง วัสดุบริเวณนี้จะเป็น soft touch นะครับ นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ตามสไตล์การออกแบบของรถในยุคนั้น ด้านบนคอนโซลจะต้องวางของได้ครับ ช่องแอร์วางคู่กัน สอง ช่อง วิทยุติดรถยนต์ติดตั้งมาจากโรงงานมีขนาดวันดิน ไล่ฝ้าด้านหลัง สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อก ปุ่มกด มือหมุนแล้วก็มือเลื่อน ง่ายๆ โง่ๆ แต่โคตรทน ฟังก์ชันการใช้งาน ไล่ฝ้าด้านหน้า อากาศภายในภายนอก ปรับอุณหภูมิ เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ ปิดการทำงาน และปรับแรงลมได้ สี่ ระดับ ช่องเก็บของลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ พื้นด้านล่างเป็นพลาสติกครับ ที่จุดบุหรี่และที่เขี่ยบุหรี่ครับ ถาดวางของกระจุกกระจิก เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีด มีปุ่ม Overdrive อยู่ตรงนี้ครับ หลายคนไม่รู้ว่ารถรุ่นนี้สามารถจอดแปะหรือว่าใส่เกียร์ว่างได้ เพราะปุ่ม shift lock อยู่ตรงนี้ครับ กดลงไป ขยับเกียร์ เบรกมืออยู่ตรงกลาง วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูรีเทน เก๊เก็บของไม่ใช่ที่พักแขนนะครับ อย่างแรกเพราะว่าระยะมันต่ำเกินไป อย่างที่สองรถรุ่นนี้มีเกียร์ธรรมดาด้วย ข้างใต้เป็นช่องเก็บของลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือ พื้นเป็นพลาสติกครับ เก๊เก็บของด้านหน้า ล็อกกุญแจได้ ตรงนี้ลุงชอบ ด้านในลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง วัสดุเป็นพลาสติกทั้งหมดครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างกำลังดี ความยาวสั้นกว่าตัวรถไปนิดนึงครับ ไม่มีไฟส่องแผนที่มาให้ เนื่องจากว่าเป็นรถคูเป้มีขนาดเล็ก ไฟส่องห้องโดยสารเลยอยู่ตรงกลางระหว่างเบาะคู่หน้าครับ ม่านบังแดด วัสดุไม่ค่อยดีนัก ด้านในเป็นกระดาษอัดบุด้วยฟองน้ำ ด้านนอกหุ้มด้วยพลาสติก มีกระจกส่องหน้ามาให้เฉพาะทางด้านซ้ายมือ แต่ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้แค่ตำแหน่งเดียว ตรงฝั่งด้านข้างคนขับ วัสดุหลังคาพอใช้ได้ครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็นผ้าด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าดี ระยะกับพวงมาลัยอันที่จริงต้องดีนะครับ แต่พวงมาลัยอันเนี้ยองศามันผิดไปนิดนึง ที่บอกว่าตำแหน่งมันผิด อาจจะเกิดได้จากสองสาเหตุ อย่างแรกคอพวงมาลัยสั้นไป อย่างที่สองมุมยกตรงนี้ครับ มันยกน้อยไป เวลาใช้งานจริงมันติดกับที่ปัดน้ำฝน เบาะที่นั่งคนขับมาในแนวสปอร์ต ความรู้สึกในการนั่งจะเหมือนกับเบาะ bucket seat หน่อยๆครับ รางเบาะจะมีขนาดเดียวกันกับเซนท่าและพอลซ่านะครับ ใครที่จะหาเบาะแต่งมาใช้ดูจากรถสองรุ่นนี้ได้เลย วัสดุเป็นผ้าทั้งตัว ตัวเบาะใหญ่กว้าง ยาว แบ รองต้นขาได้ดี พนักพิง ปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งสบายครับ หัวหมอนปรับความสูงได้สามระดับ องศาแค่พอใช้งานได้ครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้สี่ทิศทาง เดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิง ระดับสายตาลุงอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณครึ่งนิ้วครับ เลกรูมมีอยู่หนึ่งกำปั้นกับอีกสองนิ้ว พื้นที่วางเท้าสามารถเหยียดได้สุดทั้งสองขาครับ เฮดรูมมีอยู่หนึ่งกำปั้นครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้งสองบานเป็นแบบ frameless design นะครับ และเป็นประตูแบบคูเป้จึงเปิดได้กว้างกว่าปกติ วิธีการเข้าเบาะแถวสองเป็นแบบ one touch ครับ ผลักไปด้านหน้า ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะไม่มีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะครับ เวลาจะออกให้เหยียบที่ปั้นตรงนี้ครับ เบาะแถวสองโดยรวมจะเป็นแบบ dog seat เหมาะสำหรับเด็กหรือว่าคนตัวเล็กๆครับ ตัวเบาะแบแต่สั้น พนักพิงค่อนข้างชัน นั่งทางไกลไม่สบาย หัวหมอนไม่มีมาให้ ลุงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซน headroom เป็นศูนย์ครับ legroom เป็นศูนย์เช่นเดียวกัน พื้นที่วางเท้าดีครับ รางเบาะด้านหน้าสูง ขยับหรือว่าเปลี่ยนอิริยาบถได้ ด้านหลังคอนโซลกลางมีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ ไม่มีเข็มขัดนิรภัยที่เบาะแถวสองมาให้ แต่สเปคต่างประเทศมีนะครับ และเนื่องจากว่าเป็นรถแบบสองบวกสอง ฉะนั้นตำแหน่งเบาะคนที่ห้าไม่มีครับ เวลาเข้ามานั่งแล้วค่อนข้างรู้สึกอึดอัด เนื่องจากว่าเสาบีใหญ่และกระจกด้านข้างเล็กครับ บริเวณด้านข้างทั้งสองด้านจะมีที่พักแขน เก๊ะเก็บของลึกประมาณครึ่งฝ่ามือและลำโพงครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้สองวิธี หนึ่ง สวิตช์ภายในห้องโดยสาร สอง กุญแจครับ ไขตรงนี้ บิดแล้วยกขึ้น ตัวฝาท้ายเป็นแบบ liftback อาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือโช้คฝาท้ายเสีย ตรงนี้ต้องระวังดีๆนะครับ ถ้าไม่มั่นใจจริงๆ อย่าเปิดแบบนี้ เพราะเวลาที่มันทรุดอาจจะร่วงลงมาและทำให้กระจกหลังแตกได้ แผงบังสัมภาระของเดิมเวลาที่เรายกฝาท้ายแล้วมันจะยกขึ้นแบบนี้ครับ แต่นี้ไป modify มาใหม่แล้วให้มันมีความแข็งแรงมากกว่าเดิม ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด สามร้อยสามสิบ ลิตร และเป็นดีไซน์แบบเก่านะครับ เพราะแผงตรงด้านหลังสูง เวลาที่เราจะยกของเข้าจะต้องยกข้ามเข้าไปครับ กระเป๋าไม่แนะนำให้วางในแนวตั้งครับ เพราะวางแล้วจะเหลือพื้นที่ห่างจากกระจกนิดเดียว เวลาที่รถกระแทกด้านล่างแรงๆ อาจจะทำให้กระเป๋ากระแทกกระจกแตกได้ครับ ยางอะไหล่ชุดเครื่องมือและแม่แรงจะอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นล้อแม็กนะ จุดตายที่คนซื้อรถมือสองรุ่นนี้ควรจะต้องดูนะครับ มากกว่าหลังคาผุและฝาท้ายผุอีกก็คือเบ้าโช้คด้านหลังครับ มันจะมีหลาย ๆ ครั้งที่คนเนี่ยชอบเอาไปแต่งใส่โช้คแข็ง ๆ หรือเอาไปวิ่งในทางขรุขระมาก ๆ ตัวเบ้าโช้คตัวนี้มันจะเกิดรอยฉีกทั้งสองด้าน มีระยะประมาณ สอง นิ้วครับ และถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาสามารถซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ครับ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ เบาะแถวสองสามารถพับได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้วยวิธีการดึงสลักตรงนี้ ทั้งสองด้านพร้อมกันครับ แล้วพับราบลงไป จุดเด่นก็คือพับราบเสมอกัน และมีพื้นที่เก็บสัมภาระถึง เจ็ดร้อย ลิตรครับ แต่ลุงไม่สามารถเข้าไปนอนได้นะ เพราะว่าระยะรถฐานล้อมันสั้นครับ ข้อดี หนึ่ง รูปร่างหน้าตาการออกแบบดูล้ำสมัยไม่ตกยุค สอง เครื่องยนต์มีความทนทานไม่เปราะง่าย ซ่อมง่ายดูแลรักษาง่าย อะไหล่ไม่แพง สาม ระบบช่วงล่างดี มีความทนทาน แน่นหนึบ อะไหล่ไม่แพง สี่ ออปชั่นดี ถ้าเทียบกับรถในยุคเดียวกัน ห้า ราคามือสองในปัจจุบันจับต้องได้ง่าย ถ้าเปรียบเทียบกับรถคูเป้ด้วยกัน ข้อเสีย หนึ่ง มุมมองด้านหลังกระจกมองข้างแคบ ประกอบกับเสาซีมีขนาดใหญ่บังรถได้เป็นคันครับ สอง เป็นรถแบบสองบวกสอง ไม่เหมาะกับการใช้งานในครอบครัว และเบาะแถวสองไม่มีเข็มขัดนิรภัยมาให้ สาม อะไหล่เครื่องยนต์หาง่าย แต่อะไหล่ body part หายากถึงยากมาก ทั้งๆที่เป็นรถประกอบในบ้านเราครับ สี่ ของเล่นของแต่งมีน้อย ราคาค่อนข้างแพงถ้าซื้อผิดที่ ห้า อัตราสิ้นเปลือง ถ้าเทียบกับรถในยุคนี้ถือว่ากินน้ำมันครับ อาการประจำรุ่นขอพูดรวมๆทุกรุ่นนะครับ หนึ่ง เกียร์อัตโนมัติ กระตุก หอน เป็นตามอายุงาน สำหรับเกียร์ธรรมดา เกียร์วืด หรือว่าเกียร์ว่าวที่เกียร์ห้าครับ สอง ตัวถังผุและฉีก จุดที่พบบ่อยๆก็คือที่หลังคา ฝากระโปรงท้าย และที่ซุ้มเบ้าโช้คหลังครับ สาม เครื่องยนต์ จี เอ สิบหก ดี อี จุดอ่อนอยู่ที่ปั๊มน้ำหมั่นเช็คบ่อยๆครับ สี่ ระบบความร้อนตามภาษารถเก่า ดูรังผึ้งว่าตันไหม พัดลมทำงานปกติหรือเปล่า นอกเหนือจากนั้นคือปั๊มน้ำครับ ห้า เสียงลมและน้ำรั่วเข้าห้องโดยสาร เกิดจากยางขอบประตูเสื่อม และประตูเป็นแบบ frameless ครับ หก ระบบแอร์ ถ้าความร้อนสมบูรณ์ ให้เช็คดูครับว่าแปลงจากระบบ อาร์ สิบสอง มาเป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ แบบสมบูรณ์หรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่แปลงมาไม่จบครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง แปดถึงสิบ กิโลลิตร นอกเมือง สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลลิตร อันนี้ลุงพูดถึงเกียร์อัตโนมัตินะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะประหยัดกว่านี้ คู่เปรียบในยุคนั้นที่พอเห็นได้ในบ้านเรานะครับ หนึ่ง Toyota Fazzio แอล สี่สิบ สอง Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ และ สาม Suzuki Cappuccino ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ สี่แสนเจ็ดหมื่น จนถึง หกแสน บาท ราคามือสองณปัจจุบันเคยเห็นต่ำสุด สามหมื่นห้าพัน สูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่คันนั้นเป็นเครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ ครับ กับ เอ็น เอ็กซ์ Coupe ต้องคนใจรักจริงๆครับ ถึงควรจะหามาใช้งาน ตัวเครื่องยนต์กับช่วงล่างไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะมันสามารถใช้ร่วมกับ Sunny บี สิบสาม ได้ แต่ Body Part ส่วนใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างหายาก ถึงจะเป็นรถประกอบในบ้านเราก็จริง แต่ Body Part มีไม่เยอะ ฉะนั้นใครที่เล่นรถรุ่นนี้จะเหนื่อยอยู่พอสมควร แต่ถ้ามองข้ามจุดนี้ไปได้ ลุงบอกเลยว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งครับ ที่จับปุ๊บขับแล้วอารมณ์เปลี่ยนขับสนุก ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ NX Coupe โดยส่วนตัวนะครับ มันเป็นรถที่เครื่องยนต์ดี ช่วงล่างดี ขับสนุก แค่ หนึ่งจุดหก นี้ก็เพียงพอกับการใช้งานแล้ว แต่ถ้าใครอยากสนุกนะครับ เอส อาร์ ยี่สิบ มันมีทั้ง ดี อี แล้วก็ ดี อี ที ตัวที่เป็นเทอร์โบ ถ้าลุงเชียร์นะครับ ลุงเชียร์ตัว ดี อี ธรรมดามากกว่า ใช้งานตามนี้สบายๆแล้วครับ ใส่ท่อ header นะครับ พักกลางนิดหน่อย ขับสนุกแล้วครับ